อ่าผมถามจริงคุณกินได้ไหมเขาไปถึงขั้นมาตรฐานว่าเขายอมรับอาจารย์
อ้าว โอ้โหขนาดนั้นเลยยอมรับว่ากินได้
เราจะกินก็กินได้เขาบอก อาจารย์เลยบอกถ้าคุณไปถึงระดับกินได้คุณอย่ามามีปัญหาเรื่องไม่กินหมูของเราเถอะ หนึ่งร้อยคนมันจะมีร้อยแบบความชั่วนั่นหมายความว่าเหมือน atheist ที่ผมคุยใน TikTok อันนี้เมื่อคืนเลยมั้งคุยกับคุณฟีสเขามาถามเราทำไมไม่กินหมู
ครับ อืม
เราก็บอกเหตุผลง่ายๆครับว่าเวลาคุณไปบ้านใครก็ตามเนี่ยคุณไปเปิดตู้เย็นเขาเนี่ยคุณสามารถกินได้ทุกอย่างเลยไหมเหมือนอย่างเช่นเนี่ยผมมีตู้เย็นอยู่ในบ้านเนาะพี่น้องเข้าไปเนี่ยใครจะกินอะไรได้เนี่ยแน่นอนตามตรรกะก็คือต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าของบ้านก่อนถูกไหมอาจารย์
ถูกต้องครับ
และโลกนี้เราก็บอกว่าคือบ้านที่พระผู้เป็นเจ้าสร้างดังนั้นในโลกนี้เราจะทำอะไรเราจะกินอะไรได้ไม่ได้ต้องดูว่าพระผู้เป็นเจ้าให้กินไหมพระผู้เป็นเจ้าสร้างมันมันมาทำอย่างอื่นหรือเปล่าเราก็บอกเขาไปแล้วทีนี้เขาก็มาบอกโอ้ย้อนแย้งมุสลิมไม่กินหมูนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นปรากฏว่ารู้สึกอาจารย์มีนสวนกลับไปว่าเออแล้วคุณน่ะกินได้ทุกอย่างเลยเหรอในโลกนี้คุณมาบอกว่าทำไมเราไม่กินหมูไม่กินอะไรเงี้ยเขาบอกเรากินได้ทุกอย่างถึงถึงขั้นเป็นไงรู้ป่ะอาจารย์จี้ไปอ่าผมถามจริงคุณกินได้ไหม
อืม ครับ อ้าว
เขาไปถึงขั้นมาตรฐานว่าเขายอมรับอาจารย์
โอ้โหขนาดนั้นเลยยอมรับว่ากินได้
เราจะกินก็กินได้เขาบอก อาจารย์เลยบอกถ้าคุณไปถึงระดับกินได้คุณอย่ามามีปัญหาเรื่องไม่กินหมูของเราเถอะ มันไปไกลแล้ว
<laughs> ไปไกลมากกว่าเราแล้วนะ
ใช่
โดยสามัญสำนึกคนมันก็ต้องบอกอยู่แล้วว่ามีอะไรที่กินได้กินไม่ได้
ถูกต้องใช่
ถูกไหม อย่าว่าเลยอิสลามไม่ได้ห้ามแค่กินหมูครับกินจิ้งจกก็ไม่กินตะขาบก็ไม่กินงูก็ไม่กินหมาก็ไม่กิน
ใช่ ใช่ มีหลายอย่าง
มีอีกหลายอย่างที่ไม่ได้กินเพราะพระเจ้ารู้ว่าอะไรก็ตามเป็นประโยชน์กับท่านและอะไรก็ตามที่ไม่เป็นประโยชน์กับท่านกินเหล้าของคนอื่นกินได้แต่เรากินไม่ได้เพราะมันสร้างผลเสียให้กับเราไม่ใช่แค่สร้างร่างกายเราอย่างเดียวบางทีมันนำพาสู่การทำอันตรายกับคนอื่น
อืม อืม อืม
นี่ใครเป็นคนวางแบบพระผู้เป็นเจ้ารู้ดีว่าอะไรคือสิ่งที่ควรทำอะไรคือสิ่งไม่ควร
ครับ และไม่ควร ครับแล้วพออย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้พอมนุษย์มันนิยามเองอ่ะมันก็เละเทะอย่างเงี้ยฮะสุดท้ายหาขอบเขตไม่ได้ว่าจะกินอะไรได้ไม่ได้แค่ไหนมันหากรอบไม่ได้อาจารย์สุดท้ายมันจะเป็นสิ่งที่เป็น
ครับ ใช่
subjective subjective ก็คือเป็นความเชื่อส่วนตัว
ครับ
ซึ่งความเชื่อส่วนตัวไม่สามารถนำมาบังคับใช้กับส่วนรวมได้ไง
อืม
และสิ่งที่ atheist ทุกวันนี้เป็นก็คือเขาเอาความเชื่อส่วนตัวเนี่ยเอามาพูดคือแต่ละคนเนี่ยมีความเชื่อความคิดไม่เหมือนกันสักคนอันนี้คือเรื่องง่ายๆนะเรื่องของกินอาจารย์อย่างที่ผมพูดเมื่อกี้ก็ยังมีข้อขัดแย้งในหมู่
ครับ
atheist ว่าสุดท้ายอะไรเรากินได้ไม่ได้สุนัขเนี่ยเรากินได้ไหมบางคนเขาก็กินไงบางคนก็บอกเฮ้ยเราไม่ควรกินบางคนเป็นสัตว์เลี้ยง
บางคนบอกว่ากินเจไม่กินผักไม่กินเนื้ออีก
อ่า อ่าบางคนเขาบอกเฮ้ยเราไม่ควรกินเนื้อเลย
อ่ะ อ่ะ
กินเจอย่างเดียวพอไอ้ไอ้บางคนก็แย้งมานะเฮ้ยแต่ผักก็มีชีวิตนะเว้ยทุกทุกวันนี้นักวิทยาศาสตร์ศึกษามันร้องได้
แล้ว อ่า <laughs>
อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะยังไงต่อเห็นไหมฮะ
ครับ เนี่ยสุดท้ายอะไรคือตัวนิยาม
อะไรคือตัวนิยามสูงสุด
ใช่
อันนี้แค่เรื่องของกินนะ
นี่ของกินนะ
แล้วถ้าลามไปเรื่องใหญ่ๆอย่างเช่นเราควรจะตัดสินคนคนนี้ยังไงอาชญากรเราควรจะเวลาแต่งงานไปเนี่ยหญิงสาวควรจะปฏิบัติกันอย่างไรปฏิบัติกันอย่างไรควรจะเลี้ยงลูกอย่างไรคนเป็นลูกควรจะตอบแทนพ่อแม่อย่างไรโอ้เรื่องที่สเกลใหญ่ไปกว่านี้มันจะไม่ยิ่งบานปลายกว่าเหรอครับถ้าคุณไม่มีกรอบของพระผู้เป็นเจ้ามากำหนด
อืม ใช่
อืม
สติปัญญาของคนบางอย่างมันเข้าไม่ถึง
อืม